เทพดาราแยกเงางั้นเหรอ อะไรกัน
ขอบเขตราชาเทวะขั้นที่หนึ่งกล้าท้าทายขอบเขตราชาเทวะขั้นที่แปด เขาประเมินความสามารถตัวเองสูงไปจริงๆ
หยุนเช่อ หยุดดิ้นรนอย่างไร้ความหมาย เทพดาราแยกเงาอีกแล้วเหรอ ขอบเขตราชาเทวะขั้นที่หนึ่งสามารถทำร้ายซิงหลิงได้จริงๆ เป็นไปได้ไหมว่านี่คือพลังของเทพนอกรีต หยุนเช่อ เจ้ากำลังรนหาที่ตายจริงๆ ซิงหลิง อย่าให้ถึงตาย ในเมื่อฝ่าบาทสั่งการด้วยตัวเอง ถ้าอย่างนั้นข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่ข้าจะหักแขนขาของเจ้า รอให้ฝ่าบาทจัดการกับเจ้า เจ้าเนี่ยนะ เจ้าคิดว่าการเผาโลหิตศักดิ์สิทธิ์สามารถ เจ้ากำลังจะทำอะไร
อสุรกาย
เป็นไปไม่ได้ หยุนเช่อมีกลิ่นอายเช่นนี้ได้ยังไง
ไม่นะหยุนเช่อ
จัสมิน ข้ารู้มานานแล้วว่าข้าจะช่วยเจ้า ดังนั้นข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยเจ้า แต่เพื่อไปกับเจ้า
เจ้าโง่ ทำไมเจ้าถึงจะไปกับข้า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร ไปซะ
จัสมิน เจ้าและข้าไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ในชีวิตนี้ ดังนั้นเราไปเกิดใหม่กันเถอะ ไม่ว่าจะไปสวรรค์หรือนรก ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ และไม่ปล่อยมือเจ้าอีกเลย
หยุนเช่อ
อสูรปรมัน สมแล้วที่เป็นพลังของเทพนอกรีต สมกับเป็นพลังของเทพผู้รังสรรค์ธาตุ มันสามารถเพิ่มระดับการบ่มเพาะติดต่อกันได้จริงๆ ซิงหลิง ตายซะ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ